หยุดเสียหาย หยุดเจ็บปวดกับการทวงหนี้แต่ไม่ได้เงิน วันนี้หลายท่านคงจะมีความรู้สึกว่า ได้ลูกค้าใหม่มา แต่กลับรู้สึกไม่กล้าขาย ไม่กล้าขายเพราะกลัวหนี้เสีย จากการที่ท่านเจ็บปวด ฟ้องชนะคดีแต่ไม่ได้เงิน เสียค่าใช้จ่าย เสียหนี้ เสียค่าธรรมเนียมศาล เสียค่าทนาย สุดท้ายได้แค่กระดาษ ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือการฟ้องคดีโดยไม่มีแผน ทวงหนี้ ฟ้องคดี แผนฟ้องคดีท่านอยู่ไหน ลูกหนี้ปิดหนีล้มบนฟูกทำไมจึงจัดการไม่ได้ ทวงหนี้ต้องได้เงิน ไม่มีไม่หนีแต่ต้องจ่าย ทำได้จริง เพียงแค่ท่านมีแผนบริหารหนี้ ผมบอกได้เลยครับ ที่มาของหนี้เสียเกิดจากลูกค้าใหม่ ที่ไม่มีระบบวิเคราะห์เครดิต นโยบายลูกค้าดีลูกค้าเสี่ยง ขายเงินสด 3 ครั้งให้เครดิตจนกลายมาเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าที่ไม่เคยวิเคราะห์เครดิต วิเคราะห์ความเสี่ยงประจำปี มีแต่ให้เครดิตมากขึ้น แต่ไม่รู้ว่ากิจการหรือความเสี่ยงเขามีมากขึ้นหรือน้อยลงแต่อย่างใด ปัญหาเหล่านี้เกิดจากการไว้ใจ ถ้าท่านอยากได้เงิน ท่านต้องมีแผน แผนบริหารหนี้มีความสำคัญมาก เราออกแบบทฤษฎีวิเคราะห์วิจัย ในมุมของเจ้าหนี้ลูกหนี้และอีกหลาย ๆ มุมที่ทำให้การบริหารหนี้ต้องได้รับเงิน ต้องได้รับชำระหนี้ แผนวิเคราะห์ความเสี่ยง ลูกหนี้ดีหรือลูกหนี้เสี่ยง ดูจากไหนดูจากหน้างานดูจากงบการเงินระวังงบเก่างบหลอก วิเคราะห์ให้เจอ แผนต่อมา แผนวิเคราะห์สืบหาทรัพย์สินลูกหนี้ ท่านควรจะต้องสืบหาก่อนว่าทรัพย์สินของลูกหนี้มีอะไรบ้าง เพื่อท่านประเมินว่าจะฟ้องไม่ฟ้องคุ้มไม่คุ้ม ฟ้องอย่างไรยึดอย่างไรเพื่อจะได้เงิน แผนทวงหนี้ทวงอย่างไรให้ได้เงินหนี้บริษัทกรรมการผู้ถือหุ้นรับผิดชอบแค่ไหน แผนท่านมีอยู่อย่างไร เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้ท่านได้รับชำระโดยไม่ต้องฟ้องด้วยซ้ำแผนการเลือกทนาย การเลือกทนายท่านจำเป็นที่ต้องหาทนายที่ยอมรับเนื้องานแนวคิดที่ไม่เหมือนกับวิธีการทำงานของปกติทนายทั่วไป แผนฟ้องคดีฟ้องใครส่วนใหญ่ฟ้องบริษัท กรรมการต้องรับผิดชอบไหมตามกฎหมาย ผู้ถือหุ้นชำระเงินค่าหุ้นหรือไม่ แผนการฟ้องของท่านคืออะไร หยุดฟ้องแบบเดิม วางแผนก่อน อีกแผนหนึ่งที่จำเป็นมากสำหรับกรณีที่รับเช็คเด้ง วันนี้เช็คเด้งท่านแจ้งความทำไมไม่ไปฟ้องในศาลซึ่งเร็วกว่า วันนี้ใช้สิทธิ์อาญาจำคุกแต่ยึดทรัพย์ไม่ได้ทำไมไม่ฟ้องคดีแพ่งทำไมไม่ฟ้องพร้อมกัน แผนต่อมาที่เจ็บปวดกับการถูกลูกหนี้ยื้อคดี เพราะฉะนั้นแผนการป้องกันการถูกยื้อคดีมีอย่างไรกำหนดแผนให้ดีท่านจะได้เงินจากนโยบายการผ่อนชำระ แผนยึดทรัพย์ ก่อนจะไปยึดทรัพย์ วันนี้ลูกหนี้ตกลงผ่อนชำระในศาลแต่ผิดนัดไม่จ่ายคำถามทำไมไม่ยึดทรัพย์ ยึดเมื่อไหร่ ยึดอะไรก่อน อย่าบอกตามสูตรนะครับ ยึดที่ดินก่อนยึดที่ตั้งทำการ แล้วอื่นๆล่ะ ทำไมไม่ยึด อยู่ไหนมีอะไรบ้าง สุดท้าย ปัญหาอุปสรรคที่ผู้ประกอบการจะเจอคือลูกหนี้ปิด หนีล้มบนฟูก ล้มละลาย ฟื้นฟูกิจการ ท่านทำอย่างไร แผนจัดการลูกหนี้ปิดหนีล้มบนฟูก ซึ่งแผนนี้จริงๆจะต้องบริหารและ set up ขึ้นมาก่อนที่ท่านจะทวงก่อนที่ท่านจะฟ้อง เพื่อเป็นแนวทางในการกำหนดว่าจะลงทุนฟ้องไหม จะทวงไหม หรือฟ้องเลย หรือขายต่อ ถ้าท่านบริหารแผนเหล่านี้ได้ ผมว่าการบริหารหนี้ไม่ใช่เรื่องยาก หยุดบริหารหนี้แบบเดิม เปลี่ยนมาเป็นบริหารหนี้แนวใหม่เพื่อการได้รับชำระหนี้ หยุดเสียหาย หยุดซ้ำเติมกับการใช้จ่าย ทวงหนี้ฟ้องคดีบังคับคดีแบบเดิม มิติใหม่กับการบริหารหนี้ ทวงหนี้ฟ้องคดีต้องได้เงิน ร่วมบริหารหนี้กับเรา เราจะตามหนี้คุณเอง หนี้คุณเหมือนหนี้เรา ไม่มีไม่หนีแต่ต้องจ่าย